สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพจสี่สหายอีกแล้วนะคะ เรามาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของสี่สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week เหมือนเดิมนะคะ ใน Time Frame Week ยังคงเป็นเทรนขาขึ้น ราคากับกราฟยังคงมีระยะห่างระหว่างกันนะคะ แล้วก็ Classic Divergence ก็จะมีตรงนี้ แล้วก็มี Hidden Divergence ด้วย แต่ว่ามองว่าเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิมนะคะ ส่วนการพักตัวมองว่าอันนี้พักหนึ่งก้อน แล้วอันนี้ก็กำลังจะพักหนึ่งก้อน อาจจะมีขนาดเล็กกว่า หรือว่ามีขนาดเท่าๆกันเพื่อขึ้นต่อตามทิศทางก่อนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นใน Time Frame นี้หน้า buy ยังคงได้เปรียบค่ะ ส่วนใน Time Frame Day นะคะ สิ่งที่เห็นเลยก็คือขอโฟกัสเป็นก้อนตรงนี้เนาะ หนึ่ง ราคาลงมาติดแนวรับบริเวณนี้นะคะ แล้วก็พอขึ้นไปหาแนวต้านเนี่ย เขาก็เริ่มออกข้างแล้วก็ดีดกลับลงมา ซึ่งคราวนี้ที่ลงมาเนี่ยค่ะ เกิดสัญญาณ Hidden Divergence ด้วย Hit ด้วย แล้วก็ อี เอ็ม เอ เขาพาดผ่านกลางด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใน Time Frame เนี้ยเกิดการขัดแย้งระหว่าง อี เอ็ม เอ กับสัญญาณ Hit เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็น Sideway นะคะ ส่วนการพักตัวนะคะ ใน Time Frame นี้มองว่าอันนี้พักตัวเล็ก แต่ว่าอันนี้พักตัวเริ่มที่จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แปลว่าไอชุดที่ขึ้นที่ก่อนขึ้นมากับตรงนี้เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใน Time Frame นี้ก็ยังคงเป็น Sideway แล้วก็ยังบอกอะไรไม่ได้ เดี๋ยวพอเดี๋ยวลอง drop ลงไปใน Time Frame สี่ชั่วโมงนะคะ ใน Time Frame สี่ชั่วโมง สิ่งที่เห็นก็คือตรงนี้เป็นแนวรับหรือ Demand Zone นะคะ ซึ่งพอราคาเขาลงมา test ตรงนี้ก็เกิดการดีดตัวกลับไปอย่างรุนแรง ทำลาย Supply Zone บริเวณนี้ขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นที่ลงมาฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ การพักตัวตรงนี้ก็คือถูกทำลายแล้วเรียบร้อยนะคะ พอราคาขึ้นไปหา Supply Zone ตรงนี้ แล้ว แล้วราคาเขาดีดกลับลงมาแบบเป็นแท่งใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งอย่างนี้เลยนะคะ ทำลายซับเอ่อ demand zone บริเวณนี้ แล้วก็บริเวณนี้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะมองว่าคลื่นที่ขึ้นไปบริเวณนี้เนี่ยค่ะ จบแล้วเช่นกัน ข้างซ้ายเป็นอิสระต่อข้างขวานะคะ พอราคาเขาปรับตัวลงมาด้วยความเร็วแรงชัน แล้วปรับตัวขึ้นไปเกิน สี่สิบห้า องศาบวกกดดีกรีนะคะ ทำให้ฝั่งซ้ายฝั่งนี้กับฝั่งขวาที่ขึ้นไปฝั่งนี้ มีโอกาสที่จะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้นะ ราคาเขามาติดแนว แนวต้านบริเวณนี้นะคะ ที่เป็นโซนต้นกำเนิดของ Time Frame สี่ชั่วโมง อี เอ็ม เอ ยังคงไม่ support ท่าไหนทั้งสิ้น เพราะว่าเป็นจังหวะ sideway นะคะ เดี๋ยวเรา drop ลงไปดูใน Time Frame ที่เล็กลง พอ drop ลงมานะคะ ตรงนี้จะเห็นว่ามีแนว throwback อยู่บริเวณนี้ด้วย แล้วก็ราคาปรับตัวขึ้นมาแบบ สาม สวิง คืออาจจะเป็น A B C เกิดการพักตัวแบบนี้เนาะ แล้วก็ภายย่อยภายใน C เนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีนึงว่าเขาจบหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนนะ พอ drop ลงมาใน time frame เอ็ม สามสิบ พอ drop ลงมาใช่ไหมคะ จะมองเห็นว่าตรงนี้ขึ้น ขึ้น พัก ขึ้น พัก ขึ้น พัก แล้วก็ขึ้นแบบนี้ ตามสีส้มนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าตรงนี้อาจจะเป็น A B C X A B C หรือเปล่า ขึ้นมาหาแนว supply zone บริเวณนี้ที่เราตีเอาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไอชุดสุดท้ายที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เราต้องมาดูว่าเขาจบหรือยังเนาะ ฝั่งซ้ายมองว่าตรงนี้ขึ้นมาเกิดการพักตัว ขึ้น พัก ขึ้น พัก ขึ้น พัก ขึ้น เริ่มที่จะมีการออกข้างแล้วอาจเป็นสีดำ เพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งซ้ายทั้งหมดทั้งมวลที่เราไล่มาตั้งแต่ตอนต้นนะคะ มองว่าเขาจบชุดการเคลื่อนที่แล้ว เพราะฉะนั้นในทำในข้างข้างซ้ายตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นอิสระต่อข้างขวา มีโอกาสเหมือนกันที่ราคาจะลงมาทำลายทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ แล้วขึ้นไปต่อตามทิศทางก่อนหน้า อันนี้ภาพแรกนะคะ ก็คือราคาลงมาตรงแนวแนวรับอีกรอบหนึ่งแล้วอาจจะดีดขึ้นไป อันนี้เดี๋ยวต้องรอหน้างานอีกทีหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นแผนใหญ่นะคะ หรือ สอง ราคาลงมาแล้วสามารถชนะตรงนี้ไปได้เลย ราคาย้อนกลับมาแบบ ราคาลงมาแบบเร็วแรงชันนะคะ ย้อนกลับมาแบบนิดหน่อย พักตัวนิดหน่อยแล้วลงต่อตามทิศทางเดิม ลงมาใช้แนวต้านบริเวณนี้นะคะ กับ สาม นะคะ ราคาลงมาแบบย่อน้อย ลงมาใช้แนวรับบริเวณนี้แล้วปรับตัวขึ้นไปต่อตามทิศทางก่อนหน้า อาจจะเริ่มออกข้าง แล้วขึ้นไปชนะไฮนี้ ลงมาเทสปรับตัวขึ้นไปหาแนวต้านด้านบน เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนวันนี้เราจะมีทั้งหมด อันนี้แผนที่หนึ่งก็คือ ราคาลงมาแล้วเริ่มเกิดการออกด้านข้าง อี เอ็ม เอ จากเดิมที่กดอยู่นะคะ เริ่มจะมาช้อนอย่างนี้แทน อันนี้แผนแรกค่ะ ขอเลื่อนไปไว้ด้านข้างตรงนี้ ซึ่งน้ำหนักตรงนี้ไม่ค่อยได้ให้น้ำหนักความฝั่งนี้เท่าไหร่นะคะ แผนที่สองนะคะ ก็คือราคาลงมาด้วยความเร็วแรงชันเลย ตรงนี้เกิดการพักตัวเล็กน้อย แต่ว่า อี เอ็ม เอ ตามไม่ทันเนาะ แล้วราคาก็ปรับตัวลงมา อี เอ็ม เอ ในทุกๆ time frame จะ support หน้า sell ทั้งหมดเนาะ อันนี้แผนที่สอง แผนวันนี้ก็มองได้ทั้งสองหน้านะคะ เพราะว่ายังไงก็คือกราฟยังคงอยู่ใน sideway ใน Time Frame เอช สี่ แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ชัดเจนยังไงพี่ๆเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเข้าเทรดก็ได้นะคะ รอความชัดเจน รอในท่าที่เราฝึกฝนมานะคะ สำหรับวันนี้ขอจบมองการเทรดวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงอย่าลืมพี่ๆกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ